เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอา
เอา เอา เอาไปให้หมด
เสียงเข้าส่วงไหน
เยอะนะ
เฮ้ยดู
มามาหลับตาต่อเร็ว
หลับตาได้ไหมไม่ใส่แล้วได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโกงเดี๋ยวโกงเดี๋ยวโกงไม่เอาไม่เอาปิดตาดีกว่าโกงได้มันแอบเห็นได้เอาไม่เอาเอาไม่เอา
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่เอา
ไม่เอาเหรอเฮ้ยมึงเก่งว่ะแสดง
เฮ้ ย มึงอ่ะหยิบของดีๆกูบ้างเถอะ จะแกล้งกู
เอาปิดตาปิดตาเอาไม่เอา
ไม่เอา คืออะไรวะ
อ้า
เออ
ไม่ได้ผล
มึงอะจับแป้งด้วยถ้ากูบอกว่าเอามึงต้องยื่นแป้งขึ้นมาแน่
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ๆมึงอย่ามึงอย่ามึงจะแกล้งกู
อ่ะ อ่ะต่อไปกูจะถืออันเดียวโอเคไหม
แล้วมึงทำไมต้องถือสองอันด้วย
ไม่กูเลือกไงตอนแรก
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับเอาใหม่เออมึงต้องหยิบขึ้นมาแค่อันเดียวดิ
อันนี้ไม่นับเลยนะอันนี้ไม่นับเอาใหม่นะ เอากูจะหยิบขึ้นมาอันเดียวโอเคไหม
แต่ถ้ากูบอกว่าเอามึงก็จะเอาแป้งขึ้นมาดิกูรู้ไอสัตว์มึงแกล้งกูเดี๋ยวมึงเจอ
โอเคโอเค เอาไปหยิบอันเดียวโอเคนะในมือจะมีอันเดียวนะฮะ
เออ
เอาไม่เอา
ไม่เอา
มึงมาเก่งไว้
กูรู้ว่ามึงจะมึงหาแต่แนวแกล้งกูมึงไม่เคยให้กูได้กินอะไรเลย มึงดูหน้ากูดิ
โอเคมา
น้ำตากูไหลหมดแล้วเนี่ย
เอาไม่เอา
เอา
เยี่ยมึงเก่งไว้
อย่างน้อยกูไม่ได้ไอโฟนเฮ้ยไอโฟนผ่านไปแล้วเนาะไม่ได้ต้องนับใหม่ไอโฟนอ่ะ
มึงมาเก่งวะ
วันนี้กูอารมณ์ดี
ได้ได้มามา
มันคืออะไรหรืออะไรไม่เอา
เอาไม่เอา เออ
เอาอะไรไอโฟนอีกแล้ว
อดอดยังเหลือทองยังเหลือทองอ่าเอาไม่เอา
เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเอามา
ไม่เชื่อมึงจะนึกว่ามึงจะคิดว่ากูจะหลอกกันเนี่ยเอาไม่เอา
เฮ้ยขนม เอา
เอาอีกมึงเสือกเอาอีก
แกะเลย
เอามามามา
แกะเลย
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งแดกอย่าเพิ่งกิน
ทำไมอ่ะ
เล่นก่อน
เอาแล้วกูจะได้กินตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ค่อยกินดิเอาไม่เอา
ไม่เอา
อ่า อดแดก
กูได้ยินเสียงมันถุงแป้ง
ปิดตาปิดตายังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อ่าเอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอาเอา
เออเก่งมากไอ้สัสมึงเก่งจังเลย
มันมีน้ำอยู่อีกขวดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
กูไม่เล่นนะ มึงนี่มันเก่งจังเลยนะมึงนะฮะมึงเก่งจังเลยมึงออกกล้องทำไมกล้องไม่เห็น ฮะ ฮะมึงมันเก่งเหรอฮะเก่งนะใช่ไหมไข่มึงก็ไม่โดนน้ำมึงก็ไม่โดน
เดี๋ยวมึงเจอ
ฮะ
เดี๋ยวมึงเจอ
ฮะ ฮะมึงเก่งมากเหรอฮะ
น้ำลายกูไหลมา
มึงเก่งมากใช่ไหมฮะ
อืมน้ำลายกูไหลหมดแล้ว
อืมโอเค
ภาพ
กูเดามึงออกแน่นิ้งมึงทำร้ายกูไปได้หรอก
มึงอย่าคาเดาอย่างมึงก็เดา
ดูสภาพหน้ามึงก่อน
ไป ไปนะ
ดูสภาพหน้ามึงแล้วเดี๋ยวดูสภาพกูตอนกลับกูจะกลับแบบปลอดภัยมึงจำมึงจำกลัว
เออ no no no
<laughs>
อันนี้ไม่
เอาไม่เชื่อมึงลองดูไหม
มึงนั่งมึงนั่ง
ได้
มึงนั่งมึงนั่ง
อ่ะ อ่ะ
มึงนั่งจ้า
<laughs>
มึงอย่าแอบมอง มึงอย่าแอบมอง
เอาโอเคโอเค
มึงอย่า
โอเคโอเค
มันเห็น ไม่เอานุ๊กกูไม่เล่นละ
อ่าโอเค
มึงขี้โกงอ่ะ
ไปโกงไม่ได้ไหม ไม่เอานี่
อย่า เอาไม่เอา
เอาไม่เอาอ่ะ อืมอันแรกนี่อันแรกนี่น่าจะ เอากูเอาอันเนี้ย เอ
มึงเห็นนะ
อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่
มึง
กูบอกแล้วกูเดามึงออก
มึงเห็นนะ
กูไม่เห็น หน้าอย่างมึงอ้าปากกูก็เห็นแล้วว่าจะเอาอะไรอ่ะ
เอาไม่เอา
อ่ามีมีเขย่าขนมไหม กูรู้อันเนี้ย เออ หยิบขนมมาหยิบขนมมาทำเสียงเหมือนให้กูคิดว่าเป็นขนม แต่จริงๆเอาน้ำแดงมาอ่ากูรู้กูรู้เดี๋ยวเสร็จปุ๊บมึงอาจจะหลอกกูช้อนหนึ่งเอาขนมมาจริงกูเอาอันเนี้ยกูเอา
เอาเอ้ยไม่แตะ
มึงอย่าโยนอีกมาตกเลยไอ้สัส
กูหลอกมึงได้
กูกำลังฟังเสียงนี่นี่มีเขย่าขนมมีสัตว์เลย
เอาไม่เอา
อันนี้ต้องเป็น ของไม่ดีวะไม่เอา
เฮ้ย รอดไปรอดไป เอาไม่เอา
เออ อันนี้เอานะ อุ้ยสัตว์
มาปิดตานี่รองเท้าสตาร์ท
โอ้เหม็น
รองเท้าสตาร์ทมึงแล้วนะ
อ่า
เอาไม่เอา
มึงพูดแบบนี้ไงมึงจะหลอกกูให้กูเอาแต่จริงมึงก็เอามาจริงแหละกูเอากูเอาเอาเอาโอ้
มึงเดินทุกอย่างยกเว้นแป้ง มาอันนี้รองเท้าสตาร์ทมึงจริงๆแล้ว
มันหมดแล้วมั้ง
ยังอีกเยอะปิดตา
เอา เอา มึงอย่าทำอะไรกูอีกมึงทำเลย มา
เอาไม่เอา
มาขนาดนี้ละเอาแล้วแหละต้องสตาร์ทกูแล้วแหละ อะไรวะเอาตังตังมาเนี่ยกูแสบตายมาตอนนี้
เงิน มึงได้รู้ซึ้งแล้ว
ตังกูคุ้มไหมเนี่ย
ปิดตาเอาไม่เอา
เอาอันนี้เอาอันนี้เอา
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียงมียกเอามานี่แหละที่กูต้องการโอเค
มึงรู้ได้ไง
คุ้มแล้ว
ไม่ยังไม่จบเอาอีก
จบแล้ว หมดแล้ว
มีอีก
ของแกล้งมันไม่มีแล้ว
มี หลับตา
อ่ะ
เอาไม่เอา
ไม่เอา กูรู้อีสัตว์
<laughs> จบคลิปแล้ว
โอเค มา
ดูอะไร
สภาพมึงกับสภาพกูเห็นนะ
ไม่ต่างกันเลย
เอ้ยกูดีกว่านะกูว่ากูออกมาดีกว่านะกูแค่เปียกนิดหน่อยนะแต่ดูสภาพมึงเด็ก
กูขอล้างตัวก่อนนะ ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะ
อ่า ดูสภาพมึงเอาฝากคุณดูปิดคลิปหน่อยเอา
กูจะไปแล้วไงมึงก็ปิดสิ
<laughs> ไม่มึงก็ปิดดิ
ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
ไม่มึงก็บอกคุณดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฮะ
อุ้ยลูกลูกลูกอย่า
ทำไม่เป็นนะ โอ้ฝนตกอืม <laughs> เละใครเก็บเนี่ย
มึงอ่ะ
<laughs>
เก็บเลยมึงอ่ะ
เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอา
เอา โอเค เอา
เอาไม่เอา
เอากูเอาอันเนี้ย เอ
กูเห็นนะ
อไงล่ะไงล่ะนี่เอาไม่เอาเอาไม่เอา
ไม่เอา
เฮ้ยมึงเก่งว่ะเสนอ
เฮ้ ย เอาไม่เอา
กูเอาอันเนี้ยกูเอา
เอาเอ้ยไม่แตะ
บริษัท
กูหลอกมึงได้
เอาไม่เอา
ไม่เอา
มึงมาเก่งไว้สัส
กูรู้ว่ามึงจะมึงหาแต่แนวกั้นกูมึงไม่เคยให้กูได้กินอะไรเลยเอาไม่เอา
ผมไม่ดีวะไม่เอา
เฮ้ย รอดไปรอดไป
เอาไม่เอา
เอา
เยี่ยมึงเก่งไว้สัส
อย่างน้อยกูไม่ได้ไอโฟนเฮ้ยไอโฟนผ่านไปแล้วเนาะเอาไม่เอา
อันนี้เอาอ่ะ อุ้ยสัตว์ เอาไม่เอา
ไม่เอา
เออ
เอาอะไรไอโฟนอีกแล้ว
อดอดยังเหลือทองยังเหลือทอง
เอาไม่เอา
เอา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 โอ้
มึงเดินทุกอย่างยกเว้นแป้ง
อ่าเอาไม่เอา
เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง เอามา
ไม่เชื่อมึงจะนึกว่ามึงจะคิดว่ากูจะ
เอาไม่เอา
เอาแล้วแหละต้องสตาร์ทกูแล้วแหละ อะไรวะตังตังมาเนี่ยกูแสบตายว่ะตอนนี้
เงิน มึงได้รู้ซึ้งแล้ว
เอาไม่เอา
เอา
เอาอีกมึงเสือกเอาอีก
แกะเลยเอาไม่เอา
เอาอันนี้เอาอันนี้เอา
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียงลิงยกเอามานี่แหละที่กูต้องการโอเคเอาไม่เอา
มึงรู้ได้ไง ไม่เอา
อ่าอดแดก
เอาไม่เอา
ไม่เอา กูรู้อีสัส เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอา
เออเก่งมากอีสัสมันเก่งจังเลยนะนิ้งนะ มึงมันเก่งเหรอฮะเก่งนะใช่ไหมไข่มึงก็ไม่โดนน้ำมึงก็ไม่โดน
เดี๋ยวมึงเจอ
ฮะ ฮะ